นี่ท่านผู้ชมครับ Chevrolet นะครับ Colorado chevrolet trailblazer นะครับ นะครับ จะลบโค้ดนะครับ เราเติมเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเราเปลี่ยนเองสมมติเราเปลี่ยนเองนะครับ เราจะรีเซ็ตนะครับ ไม่ยากครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมดับ ดับ ดับกับสวิตช์ก่อนนะครับ ดับปิดก่อนปุ๊บอ่า หลังจากนั้น นี่ครับ ให้เราเปิดสวิตช์ขึ้นมาครับ ปุ๊บ เหยียบคันเร่งสามครั้งหนึ่งสองสาม อ่า มันจะหายอย่างนี้นะครับ เห็นไหมหายแล้ว นะครับ แล้วก็สตาร์ทได้เลย ปึ้ง เห็นไหม ครับ นะครับ อ่า หายแล้วเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้ผมจะดับแล้วก็ลองเปิดใหม่นะครับ อ่า นี่ดับเครื่องปุ๊บ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหม ไอเติมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วนไม่มีละ เห็นไหมนะครับ Chevrolet Colorado Chevrolet Trailblazer อะไรเนี่ย ลองดูนะครับ ลองรีเซ็ตดูได้ตามนี้